สวัสดีค่ะเพื่อนผู้ชมที่ทุกคนกำลังติดตามช่องของผมอยู่ครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะครับก็จะมาถ่ายวิดีโอครับผม ที่วันนี้ก็จะมีระยะอาจจะสั้น ไปครับผม ซึ่งวันนี้เราครับ มาเล่าเรื่องถึงไตรภูมิกถานั่นเอง เรื่องครับผมก็มีว่าไตรภูมิกถาครับผม ท่าน ผู้ศึกษาครับผมสันนิษฐานว่า ปีสองพันพศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทย อาณาจักรสุโขทัยได้ทรงศึกษาคัมภีร์ ให้ตำราไตรภูมิจากหลายสำนัก แล้วก็ก็พระราชนิพนธ์ไตรภูมิกถาเรื่องใบดวงใบลาน ว่าด้วยเรื่องจักรวาลวิทยา กำเนิดโลกและสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตามคติโบราณนั่นเอง ก็อย่างนี้ผม มีทั้งปลาอานนท์ที่กำลังแบกจักรวาลอยู่ครับผม แล้วก็มีโลนสาครแดนอสูรครับผม ซึ่งอยู่ใต้ภูเขาตรีกูฏ มีภูเขาคันธมัน เปลี่ยนผมเนี่ย มีภูเขาสัตตบริพันธ์ทั้งเจ็ด ของกว้างสวรรค์ชั้นที่หนึ่งจาตุมหาราชิกาที่ตั้งอยู่ใน ที่ตั้งอยู่ใน ภูเขาสัตตบริพันธ์ทั้งเจ็ด ในนั้นก็คือภูเขาที่สูงที่สุดครับผม ก็มีเขาพระสุเมรุซึ่งก็มี เรียกว่าวิธีการโคจรเรื่องพระอาทิตย์และดาวนพเคราะห์ผม ชั้นที่สองดาวดึงส์ครับผม ชั้นที่สามยามาภูมิชั้นที่สี่ดุสิตภูมิห้า นิมารวดีหกปอนวสวัตตี แล้วก็มีเป็น รูปพรหมสิบหกชั้นผม แทนปราสาท สิบหกองค์นี้รูปภูมิแทนปราสาทสี่องค์ครับผม ซึ่งว่าผมก็มีเรื่องเล่าแค่นี้ครับผมที่จะมาเล่าชมเกี่ยวกับไตรภูมิกถานั่นเอง ซึ่งผมก็ขอออกนอกเรื่องไปก่อนเพราะว่าวันนี้ผมจะมีโฆษณามาให้ท่านผู้ชมทุกคนก็คือผมได้ทำตุ๊กตา กระดาษตัวนึงครับผมที่เป็น Cartoon mouse นั่นเองคนให้ดูนี่เลย นี่ไง Cartoon mouse ทำได้สองตัวแล้ว อันนี้ผมก็อยู่ที่หัวหินครับ ผมก็คือผมกลับไปที่ ที่บ้านแล้วใช่ไหมที่นี้ตอน นี้เราอยู่ที่หัวหินครับผมซึ่งตอนนี้ก็ได้ตัวละครเป็น Cartoon mouse ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็น่ารักครับผมน่ารักมากอ่ะ คนก็มันจะย้อนแสงเราหาวิธีดูนะเนี่ย นี่ Cartoon mouse Cartoon mouse Cartoon mouse ขี้อายเนี่ยผม Cartoon mouse มันขี้อายไงก็เลย แอบอยู่ตรงซอกนี้นั่นเองคน ซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องแค่นี้ครับผม ผมก็มีเรื่องจบเรื่องแค่นี้ครับ ตำนานหิมพานต์และโฆษณา Cartoon mouse ผมก็ ถ้าท่านผู้ชมชอบ Cartoon mouse หรือ ตำนานหิมพานต์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับผม ถ้ากดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ ถ้าท่านผู้ชมไม่กด ติดตาม ถ้าท่านผู้ชมไม่กดกระดิ่งแล้วก็ก็จะพลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมสร้างมันนั่นเอง ถ้าใครก็แล้วก็ subscribe แล้วก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับผม ผมก็มีแค่นี้แหละครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ